สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซียนซองค่ะ ทางช่องบุญนำโชคเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สามสิบ แล้วนะคะ สามสิบ พฤษภาคม สองห้าหกหก นะคะ อีกบ่กี่มื้อนะคะก็จะถึง วันที่เราหลายๆคนเนาะรอคอยแล้วนะคะก็คือเลขรัฐบาลไทยนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เซียนซองก็ยังเห็นคอมเมนต์ถามกันเข้ามาอยู่นะคะสำหรับ เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญเนาะว่าคือบ่เฮ็ดลงให้นะคะ งวดนี้ได้ไปนะคะ ขอเลขดับพ่อแน่ใกล้ฮอดมือแล้วนะคะ ที่จริงแล้วนะคะ ทางช่องลงแนวทางของพ่อเมืองกาญเนี่ย ไปตั้งแต่ต่องวดแล้วนะคะ แต่กสิมีหลายท่านหลายคนเนาะหาคลิปบ่เป็นหาคลิปบ่เจอนะคะบ่เห็นคลิปกะ ก็เลยได้มาเฮ็ดคลิปให้อีกรอบหนึ่งนะคะ โค้งสุดท้ายนะคะ ย้ำเตือนกันอีกรอบนะคะสำหรับเก้าหางอันตรายนะคะ เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะ มาทวนกันให้อีกรอบนึงเนาะเพราะว่าช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่หลายท่านหลายคนกะเริ่มยิบเริ่มจับแล้วนะคะสำหรับเลขรัฐบาลไทยนะคะ มื้อนี้นะคะกะ ออกนอกสถานที่อีกแล้วคุณพ่อคุณแม่ <laughs> พา เอฟ ซี นะคะมาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาตินะคะ แต่จะคิดถึงคิดผิดคุณพ่อคุณแม่นะคะ ธรรมชาติโพดนะคะ หลายท่านหลายคนเบิ่งคลิปนี้อยู่กะ อาจจะบ่ค่อยได้ยินเสียงเซียนซองนะคะ อาจจะได้ยินแต่เสียงนกนะ <laughs> ธรรมชาติอีหลีคุณพ่อคุณแม่กะให้คุณพ่อคุณแม่ตั้งใจฟังเอานะคะหาเสียงนกดังก็เสียงเซียนซองกะต้องกราบขออภัยเนาะอะถ้ามาเบิงแนวทางของพ่อเมืองกาญประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกกันดีกว่านะคะ เลขดับตรงล่างนะคะ พ่อเมืองกาญนะคะเก้าหางอันตรายเหมือนเดิมนะคะ นี่ เดี๋ยวเซียนซองจะอ่านให้ฟังชัดๆก่อนนะคะให้คุณพ่อคุณแม่หลายท่านหลายคนที่ แคปบ่เป็นนะคะ หรือว่าสายตาบ่ค่อยดีแล้วนะคะ จะได้ฟังเสียงเซียนซองนะคะ แล้วก็จดตามนะคะ เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหกนะคะ เก้าหางก็ มีศูนย์สอง หนึ่งห้า สองแปด สามหนึ่ง สี่สี่ ห้าเจ็ด หกศูนย์ เจ็ดสาม แปดหกค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ศูนย์สอง หนึ่งห้า สองแปด สามหนึ่ง สี่สี่ ห้าเจ็ด หกศูนย์ เจ็ดสาม แล้วก็แปดหกค่ะ นี่ นี่ก็คือเก่าหางอันตรายที่พ่อเมืองกาญให้มานะคะย้ำอีกครั้งนะคะว่าดับตรงล่างนะคะซื้อตัวกลับได้นะคะไปบนได้นะคะแต่ว่าโตตรงสำหรับล่างนะคะไม่แนะนำนะคะนี่ อ่ะ นี่ก็คือเก่าหางที่เซียนซองอ่านไปเมื่อสักครู่นะคะ ทวนอีกรอบนึงเนาะมีตัวโตงามๆคุณพ่อคุณแม่นะคะ บางท่านบางคนกะ ลืมข้าวลืมจดไว้นะคะน่าสิไปยิบจับกันแล้วนะคะ <laughs> แต่ถ้าบางท่านหลายท่านหลายคนที่ยังบ่ทันได้ยิบได้จับกะสิได้เอาไปประกอบการตัดสินใจกันเนาะ เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหกนะคะ ก็มีศูนย์สองค่ะมีหนึ่งห้านะคะมีสองแปด มีสามหนึ่ง มีสี่สี่ ห้าเจ็ด หกศูนย์ เจ็ดสามแล้วก็แปดหกค่ะ นี่ แคปหน้าจอกันได้เลยนะคะ งวดที่ผ่านมาเนาะเก่าหางของพ่อเมืองกาญนะคะก็เอาอยู่นะคะ เอาอยู่อีกงวดนะคะคิดว่าน่าจะเดินเง่าๆเลยนะคะหลังจากที่มีหลุดไปเนาะคุณพ่อคุณแม่ผู้ใดที่ติดตามอยู่กะสิฮู้กันอยู่นะคะ นี่ คุณพ่อคุณแม่ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะพ่อเพิ่นก็เอามาให้ประกอบการตัดสินใจนะคะถ้าผู้ใดรู้สึกว่า โอ้ยงวดนี้นะคะคิดว่าเลขพ่อสิเอาบ่อยู่ดอกนะคะกะหยิบกะจับก็ได้นะคะแต่สำหรับผู้ใดที่คิดว่า เชื่อมันนะคะคิดว่าเลขงวดนี้พ่อเมืองกาญนี่เอาอยู่อีกนะคะกะเอาไปซอยประหยัดงบได้หลายนะคะจากที่สิซื้อ ศูนย์สองจังสินะคะจากสิซื้อล่างเนาะกับเปลี่ยนไปใส่สองศูนย์หรือว่าไปใส่ตัวอื่นนะคะสิได้ประหยัดงบของเลขตัวนี้นะคะ เก้าหางนี้นะคะคือ เลขที่คาดว่าน่าจะไม่มาล่างนะคะ แล้วก็ บ่หนาลงทุนเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ ฮะ ก็ชัดเจนแล้วนะคะที่ได้มานำเสนอให้เบิ่งอีกรอบนึงกะ หลายท่านหลายคนนะคะบ่เห็นนะคะหาคลิปบ่เป็นคือจังวานะคะเส้นซองก็เลยมาย้ำให้อีกรอบนึงนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ วันที่สามสิบแล้วนะคะ ทางช่องบุญนำโชคก็ยังนำเสนอแนวทางรัฐบาลไทยยังบ่ครบอยู่นะคะ ที่แน่ๆที่หลักๆก็คือแนวทางของเซียนเลขลาวเนาะที่เพิ่นจะมาปล่อยรัฐบาลไทยนำนะคะ มื้อนี้เซียนซองจะเฮ็ดแนวทางของแต่ละเซียนลงให้นะคะ คลิปกะมื้อนี้สิได้เห็นกันหลายคลิปเติบอยู่นะคะ จากที่ สัปดาห์ที่แล้วนะคะที่ผ่านมาเนาะลงมือละคลิปนะคะ มื้อนี้อาจจะได้อัดแน่นกันสักนิดนึงเพราะว่าใกล้ฮอดมื้อฮอดเว็นแล้วนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะสิได้เลือกถือว่าสิหยิบสิจับตัวใดนะคะ อ่ะเดี๋ยวโชว์อีกสักรอบหนึ่งเนาะหาคุณพ่อคุณแม่จดบ่ทันหรือว่าลืมแคปนะคะนี่ ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะ ประจำงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกหก มีศูนย์สองมีหนึ่งห้า สองแปด สามหนึ่ง สี่สี่ ห้าเจ็ด หกศูนย์ เจ็ดสาม แล้วก็แปดหกค่ะ นี่นะคะ มีแต่ตัวงามๆนะคะสิได้เอาไปตัดสินใจกันเนาะ แต่ละงวดเซียนซองกะอาศัยเบิ้งของพ่อนี่แหละนะคะสำหรับ เวลาสิลงทุนเนาะ สมมุติว่าอ่ะมักหนึ่งหาจังสิกะกะสิบองวดนี้กะสิบ่ใส่หนึ่งหาลางจังสินะคะ เอาไปซอยประหยัดงบนะคะ อืม อ่ะเบิดแล้วตัวสำหรับเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะ คลิปนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ท้ายคลิปแล้วนะคะเซียนสองก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่รับชมรับฟังคลิปนี้จนจบคลิปนะคะ คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ และก็ที่สำคัญกะซอยเบิงโฆษณาให้จนจบนะคะพ่อให้ทางช่อง ได้มีค่าน้ำมูกน้ำมัน ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปลงให้คุณพ่อคุณแม่เบิงนะคะ คลิปหน้านะคะกะที่บอกไปนะคะก็สิเป็นแนวทางรัฐบาลไทยของเซียนเลขลาวเซียนต่างๆนะคะบ่ว่าสิเป็น เซียนสองฮองเนาะเซียนสิรินธรนะคะ แล้วก็เซียนโคราชนะคะ ก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ คอยติดตามไว้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะเซียนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ